สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ อ่ะเบิ่ง มาค่ะ โอ้โอ้ยต้องหน้าแต่มันเป็นแบบนี้สุเจ้า เบิ่ง อืม โอ้นี่พอยังชั่วเนาะก็นี่บ่ค่ะเบิ่ง ใส่ดอกไม้ไปอีกจักหน่อยเนาะมันสดชื่นเนาะจ้ะเนาะ ตอนเช้าๆก็นี่ค่ะ แบบนี้เลยแม่นบ่สไตล์เอ้ยนี่ค่ะ นะ ไปส่งหลานน้อยเมื่อกี้เนี่ยค่ะมาเข้ามา ไปส่งโรงเรียนพัน พ่อกับแม่พันทำงานมื้อนี้รถ ไปส่งปกติพันก็เฮออยู่เหือนค่ะพ่อแม่บ่ทำงานค่ะ เอ้ยก็เลยไปส่งวัน พันมาเมื่อกี้นี่เบิ่งเบิ่งผมฟูมึงอ่ะ บ่ไม่เป็นไรเอาแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะเอาแบบนี้ก็โอเค นี่บ่ค่ะมาบัดนี้ก็ได้ <coughs> มีหมดเนาะเอ้ยก็พาเอ็ดไปเต็กเด้อค่ะ <laughs> แบบม่วนๆจ้ะแบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า มาบัดนี้คลิปนี้ก็ คลิปประจำเฮือนค่ะนี่ค่ะ มาเอ้ยได้พามาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ ต้องแบบนี้เนาะค่ะเนาะมันจัง เอาแบบสบายๆนะคะกันเองเนาะค่ะเนาะอันนี้ มาเด้อจ้ะเด้อมาดื่มกาแฟดำก็เอ้ย Tutaphafan จ้านี่จ้ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ่ยค่ะ ภาษาญ้อบ้านเอ่ยเพิ่นก็สิบอกว่า มาได้บัดนี้เอ้ยนภาฮ้องเด้อค่ะ <coughs> ตบอกก่อนเนาะ <coughs> มีเสลดน้อยนึงค่ะ <coughs> อ่ะ ภาษาญ้อบ้านเอ้ย Tutaphafan พันก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อมากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า เอ้ยกันสิพาฮูบกาแฟดำค่ะ ฮ่ามีแฮงมีแฮงจ้ะ กาแฟดำฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะอุ่นๆ มีแต่เม็ดกาแฟที่เอามาบดละเอียด แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปเนาะค่ะแล้วก็ต้มสกาคันบ่ต้มสกาก็เอาน้ำร้อนราดเนาะค่ะเนาะ อยากกินอ่อนกินนั้นแก่กันแล้วแต่อันอันท่านผู้ชมมันบ่ ตามใจฉันนั่นบ่ ถ้าเอ็ดจางไปมันก็บ่แซ่บค่ะเพิ่นก็บ่แซ่บรสชาติมันก็อันนั้นก็เอาพอดีพอดีค่ะ อัตราส่วนมันเธอมา ต้มก็แซ่บกินแล้วก็มีแหงปากนะคะ มีแหงปากมีแหงท้องลำไส้เอาสิรู้สึกว่ามันสิความอุ่นมันสิลงไปเสียค่ะ ค่อยๆ ถึงว่ามาวันนี้ก็มาจิบกาแฟดำกับเอยเนาะค่ะเนาะ ไปส่งใช้ใช้เรื่องไปส่งหลานน้อย พ่อเพิ่นมาส่งตอนเช้าตอน เจ็ดโมงอันสี่สิบห้า ก็เลยมาเพิ่นก็ไปทำงานแล้วค่ะ ก็เลยมา เพิ่นเลยบอกอันยังบ่ได้กินขนม ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเอ้ยก็เลยเอ๊ะเธอกินขนมปังสองแผ่น ทาอันช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ ก็เลยกินไปเรียบร้อยแล้วก็ต้ม เพิ่นชอบกินสาคนน้อยหั่น น้ำชาสิพากันเลือกเอาเพิ่นเอาอัน เพิ่นเอาอันยี่ห้อหรือเพิ่นเอากลิ่นเลยสิค่ะ อาผมไม่โทษหลายๆเลยจ้ะ เว้าก็ฮอดอัน อ่ะตั้งใจใหม่เนาะค่ะเนาะ มันมาดึกๆอยู่เนี่ยนี่ค่ะเพราะมันเป็นเนี่ยคือเสลดเนี่ยนะ <coughs> วันนี้เรา กินเรียบร้อยแล้วก็เลยเบิ่งเบิ่งการ์ตูนค่ะ อันนี้มันเป็นสเต็ปของพันเนาะค่ะเนาะแล้วก็จากหันก็ อันแปรงฟันล้างมืออันเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้างมือเนาะค่ะเนาะแล้วก็ แปดโมง สิบห้าเอ้ยไปส่งเพิ่นนั้นแปดโมงสิบห้า ก็เลยพากันไปโรงเรียนเปิดท่าน แปดโมงครึ่ง ก็ฝนพันฝนพันตนเอาไปมันกำลังตกค่ะ ออกเหียนไปน้อยนึงแล้วหยุดแล้ว ก็ถือว่าโชคดีก็เลยอัน ส่งเพิ่นมาเอ้ยก็เปียกน้อยนึงผมเอ้ยก็เป็นอันมันเป็นแบบละอายฝนใช่ค่ะเพราะมันยังเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่นก็เข้าห้องเรียนไปก็เอ้ยก็มา มาแฟนเอ้ยว่าโหสุดโตโชคดีเนาะเพิ่นว่าหันอันออกเหียนปั๊บก็ฝนหยุดปั๊บเพิ่นว่าหัน <laughs> ก็เลยอันขำค่ะก็เลยใส่ให้ฟังแม่นความมันอีหลีออกเหียนปั๊บก็ฝนฝนก็หยุดตกหนักเสียค่ะ อันปล่อยๆนิดนึงแต่มันบ่ได้เปียกสินะ ก็เลยอันเป็นเรื่องตลกค่ะ <laughs> เป็นอันเรื่องคุยกันวันนี้เนาะค่ะเนาะแบบเอ้ย Tutaphafan Jumpaกินกาแฟน้ำเนาะจ้ะเนาะ